ฉันชื่อตาลมาจากเมืองใหญ่ ที่นี่คือบ้านเกิดของฉัน วิวเขาและทุ่งนา ทำให้ฉันคิดถึงตอนยังเด็ก แต่ที่คิดถึงที่สุดก็คือแม่ของฉัน หนูใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ
โอ้โตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยสวยจนแม่จำไม่ได้แล้วอ่ะ
แม่ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็ด้วย แม่กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
เมนูเดิมที่หนูชอบไงซ่าผักกาดน้อยหนูช่วยไปเก็บผักให้แม่สักกำหนึ่งสิ
ได้ค่ะแม่ ผักมีอะไรบ้างคะแม่
นี่ผักปู่ย่า ตอนเด็กก็ระวังหนามด้วยนะลูก อันนี้มะเขือนะลูก ส่วนอันนี้มะเขือเทศ อันนี้มะกอกขาดไม่ได้เลย ใส่มะเขือแจ้ หอมแดงลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตำน้ำพริกหนุ่ม พอตำเสร็จก็มายำรวมกัน
หนูนึกถึงตอนเด็ก ๆ เลย ที่แม่ชอบซ่าผักกาดน้อยให้หนูกิน
แม่นี่คือรสชาติที่หนูคิดถึงที่สุดเลย
ดีแล้วกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆลูก
กินเยอะกว่านี้ก็เป็นหมูเด้งแล้วแม่
หมูดงหมูเด้งอะไรตัวแค่นี้เอง และจะกลับในเมืองเมื่อไหร่ล่ะ
สักพักค่อยกลับค่ะ หนูอยากลองกินอาหารฝีมือแม่
ดีเลย
หนูจะเอาซ่าผักกาดน้อยของแม่ลองไปขายที่ตลาดดูค่ะ
แต่แม่ไม่ค่อยมีเวลานะช่วงนี้งานแม่ยุ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูลองไปขายกับเพื่อนๆดูก็ได้ เพื่อนหนูจะได้ชิมรสชาติฝีมือของแม่ด้วยค่ะ
ๆดีเลยตาลไปช่วยแม่ขายต้องขายหมดแน่ๆเลย คนเก่งของแม่
ซ่าผักกาดน้อย เมนูที่คนมองข้าม แต่สำหรับฉันคือเมนูที่อยู่ในความทรงจำมากที่สุด